ครับผมพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดเมนู อ่อมไก่ครับอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ผักกะจ่อนแหน่ ตอนนี้ก็ คั่วไก่ใส่เครื่องตำเครื่อง หัวหอมกระเทียมตะไคร้นะครับใส่เกลือปรุงรสใส่เกลือใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา คั่วเครื่องให้หอมเข้ากันครับตอนนี้หอมแล้วครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนิดนึงเป็นอ่อมครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ปิดฝา รอสักครู่ มาฟังเสียงฝด เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เติมผักลงไป นะรออีก สักครู่เดือดขึ้นแล้วกันปรุงรสอีกที่หนึ่งซิมเบิ่งใส่หอมเป็นอันว่าเรียบร้อย ผักสุกแล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายกันวะ เติมผักอีตูลงไป ซิมเบิ่ง แบบแซ่บ นะเรียบร้อย อ่อมไก่ใส่ ผักชีลาว ใส่ผักกะจ่อน หอมๆอ่าเรียบร้อยหน้าตาก็สิพอประมาณนี้ครับ